วัตถุมงคลหลวงพ่อรวย มูลค่ามากกว่าหลักล้านบาท วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันในมูลค่าสูงกว่าหนึ่งล้านบาท จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง เหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือที่เรียกกันติดปากว่าเหรียญห้าแชะ เสียงแชะที่เป็นชื่อของเหรียญนี้ มีที่มาจากเสียงปืนที่ยิงไม่ออกจากปากกระบอก โดยมีตำนานที่กล่าวถึงเหรียญนี้ไว้อยู่หลายตำนาน โดยมีตำนานที่หนึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งงานวางศิลาฤกษ์โรงเรียนบ้านตะโก ตำบลดอนยะนาง ในขณะที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ชยันโต โดยหลวงพ่อรวยได้ประกอบพิธีเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อยู่นั้น ได้มีกำนันท่านหนึ่ง คิดอย่างไรก็ไม่ทราบ ชักปืน เก้า มอมอ ประจำกาย หวังจะยิงข้ามสายสิญจน์ แต่เมื่อยิงปรากฏว่าปืนที่ตัวเองนั้นพกมายิงไม่ออก ถึงแม้จะย้ำไปถึงห้าครั้งด้วยกัน และอีกคราวหนึ่ง กำนันคนเดิมนั้น แต่ต่างสถานที่กัน เหตุเกิดขึ้นในวันเปิดป้ายที่ทำการกำนันตำบลดอนย่านาง ขณะนั้นหลวงพ่อรวยเจิมป้ายอยู่ กำนันคนเดิมนั้นนึกครึ้มใจ ชักปืนออกมายิงอีก โดยยิงข้ามป้ายที่ทำการกำนัน ปรากฏว่าปืนนั้นยิงไม่ออกอีกเช่นเคย ครั้งสุดท้าย กำนันนั้นได้สวมบทบาทเดิมอีกครั้งเป็นเสือปืนไว แต่คราวนี้เหตุเกิดในงานยกช่อฟ้าศาลาการเปรียญวัดตะโก เรียกว่าไปยิงกันถึงถิ่นวัดเลยทีเดียว ในขณะที่หลวงพ่อรวยและชาวบ้านกำลังเข้าแถวจับสายสิญจน์เพื่ออัญเชิญช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนแท่น กำนันได้แผงฤทธิ์ชักปืนลองของอีกครั้ง โดยยิงข้ามสายสิญจน์ที่ชาวบ้านและหลวงพ่อรวยนั้นถือไว้ ปรากฏว่าปืนนั้นยิงไม่ออก กลับกลายสภาพเป็นแค่ท่อนเหล็กธรรมดาโดยปริยาย แต่เมื่อหันปากกระบอกปืนไปทางอื่น ปืนนั้นก็ทำงานปกติ ลองยิงใหม่เสียงดังสนั่นหวั่นไหว กำนันถึงกับก้มกราบขอขมาหลวงพ่อรวย แล้วกล่าวเสียงดังฟังชัดว่า ผมยอมแล้วครับหลวงพ่อ เหรียญกฐินปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก หรือเหรียญห้าแชะเนื้อทองคำ มีราคาซื้อขายเปลี่ยนมือล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท อันดับที่สอง เหรียญรวยพันล้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ระลึกในงานมุทิตาทำบุญอายุ เก้าสิบสอง ปี วันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดตะโก ตำบลดอนยะนาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นรวยพันล้าน เพื่อก่อสร้างศาลาจตุรมุขกลางสระน้ำที่วัดตะโก และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโก เหรียญรวยพันล้านเนื้อทองคำจัดสร้างเพียงแค่ เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น โดยใช้น้ำหนักทองในการจัดสร้างจำนวน สอง บาท ราคาเช่าบูชาออกวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท เมื่อกาลเวลาผ่านไป เหรียญรวยพันล้านขึ้นแท่นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ทำให้ราคามูลค่าการซื้อขายปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท จนถึง ห้าล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่สาม เหรียญชนะจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนามมงคลยอดนิยมไม่แพ้รุ่นใดๆในวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย รุ่นชนะจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดสร้างในงานมุทิตาส่งน้ำ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดตะโก วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นชนะจน เพื่อก่อสร้างโครงหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ที่วัดตะโก และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโก เหรียญเนื้อทองคำรุ่นชนะจนจัดสร้างจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญ มีให้เช่าบูชาจำนวน เจ็ดสิบแปด เหรียญ อ้างอิงจากหนังสือเล่มสีน้ำเงิน โดยวัดตะโกจัดสร้าง เหรียญเนื้อทองคำน้ำหนักประมาณ ยี่สิบหก กรัม ให้เช่าบูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กาลเวลาและศรัทธาของสาธุชนที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปาสาทิโกเป็นเครื่องพิสูจน์ความนิยมของเหรียญรุ่นชนะจน ทำให้มูลค่าการซื้อขายเปลี่ยนมือปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาท และนี่คือวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยที่มีมูลค่าสูงถึงหลักล้านบาท คลิปวิดีโอต่อไปจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆอะไรเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย อย่าลืมติดตามกันนะครับ หากท่านใดมีคำแนะนำอยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ